โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมรายการวันนี้ผมภูมิจุดเพจ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือนะครับใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเปิดทดสอบนะครับให้ผู้เล่นทั่วโลกได้เข้าทดสอบในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ก็คือเดือนหน้านั่นเองนะครับนะผู้เล่นทั่วโลกเนี่ยสามารถเข้าทดสอบได้นะครับหลักๆเกมนี้มาจากซีรีส์ CookieRun นั่นเองนะครับเนาะก็ชื่อเกมชื่อว่า CookieRun Tower of Adventure นะครับเนาะก็คืออ่าตัวของ CookieRun นะครับอ่าผจญภัยในหอคอยอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็หลักๆเนี่ยตัวเกมเนี่ยเป็นเกมประเภทเหมือนกับเป็น action อาร์ พี จี ไปเลยอ่าสังเกตว่าเกมแรกของซีรีส์เขาเนี่ยคือเกมวิ่งใช่ไหมครับเกมที่สองเนี่ยคือเกม Turn Based อาร์ พี จี ใช่ไหมแล้วก็เกมนี้เป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดนะครับเป็น Action อาร์ พี จี แล้วนั่นเองครับเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยแล้วกันนะตัวอย่างนี้นะครับเพิ่งเปิดมาประมาณหนึ่งวันก่อนหน้านี้เองนะหนึ่งวันก่อนนะเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าตัวอย่างนี้เนี่ยน่าเล่นน่าดูแค่ไหนนะครับเนาะ
Behold the mystical
หอคอยแพนเค้กอ่าหอคอยสุดอัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยเวทมนต์
On every floor awaits a
เข้าสู่ชั้นต่างๆที่มีในโลกใบนี้นะครับโดยที่ได้รับการปกป้องดูแลจากเหล่าคุกกี้อ่าแสดงว่าธีมของภาคนี้เนี่ยนะครับเป็นภาคที่เราจะสามารถเข้าไปไต่หอคอยอ่ายิ่งเราไต่สูงขึ้นก็อาจจะยิ่งได้ของเยอะขึ้นได้ monster เจอตัวเก่งๆขึ้นอะไรประมาณนี้
Cookie.
อ่ามันเป็นการผจญภัยของคุกกี้ประมาณนี้นะครับ โอ้โหไอไอฉากที่แบบมีไอดาวตกอ่ะอันนั้นคือเกลือครับ <laughs> คือการสุ่มคุกกี้นะ อ่าประมาณนี้ นี่ครับเป็นการ gameplay แล้วนะอันนี้คือ gameplay เลยครับเป็น action อาร์ พี จี เลยซึ่งเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้สังเกตเล่นกับเพื่อนได้สูงสุดสี่คนนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ค่อนข้างน่าเล่นนะครับ อ่าพูดง่ายๆคือเป็นเกมที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้อะ co-op กับเพื่อนได้นะครับนะมันๆแน่นอน อ่าเป็นการไต่หอคอยนั่นเองนะครับสำหรับ CookieRun ภาคนี้เนาะก็ชื่อภาคก็อย่างที่บอกเนาะว่า CookieRun Tower of Adventure นะครับก็คือผจญภัยในหอคอยนั่นเองเนาะก็หลักๆเนี่ยในส่วนตัวของภาคเนี้ยเป็น action อาร์ พี จี ค่อนข้างน่าเล่นแถมยังเล่นกับเพื่อนได้สี่คนน่ะนะครับเนาะแล้วก็สังเกตครับผมไม่แน่ใจว่าตัวละครพวกนี้เป็นตัวละครใหม่หรือเปล่านะเพราะว่าภาคใหม่มาเนี่ยตัวละครที่มันเป็น signature ใหม่ๆก็จะมาแต่ว่าไอ้ตัวนี้เป็นภาคเก่าใช่ไหมไอ้ตัวนี้เป็นภาคเก่าตัวนี้เป็นภาคเก่าแต่ว่าตัวนี้กับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ผมไม่ค่อยแน่ใจอะว่ามันเป็นมีในภาคก่อนๆหรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นบอสของภาคนี้ อ่าประมาณนี้นั่นเองนะครับสังเกตครับนี่ตัวนี้ อ่าก็มีแผนที่จะเปิดให้ทดสอบประมาณนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะสังเกตว่าเขาน่าจะเปิดทดสอบใน Google Play ก็คือ Android นะ iOS อาจจะหมดสิทธิ์หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ